คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ฝันเห็นคนรู้จัก การฝันเห็นคนรู้จักมักเป็นภาพสะท้อนของความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนเหล่านั้นในชีวิตจริง ความฝันนี้สามารถบ่งบอกถึงหลากหลายมิติของความรู้สึกและสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ ไม่ว่าจะเป็น ความผูกพัน ความคิดถึง และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ คุณอาจกำลังคิดถึงพวกเขาอย่างมาก ต้องการติดต่อสื่อสาร หรือมีความผูกพันบางอย่างที่ยังคงอยู่ลึกๆ แม้ในชีวิตจริง คุณอาจไม่ได้เจอพวกเขาบ่อยนัก ความฝันนี้เป็นช่องทางให้จิตใต้สำนึกของคุณได้เชื่อมโยงกับบุคคลเหล่านั้นอีกครั้ง ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความห่วงใย ความปรารถนาที่จะรื้อฟื้นมิตรภาพ หรือการระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ เหตุการณ์สำคัญและพลวัตของความสัมพันธ์ อาจมีเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในไม่ช้า เช่น การได้ร่วมงานในโครงการใหม่ การตัดสินใจสำคัญที่ต้องปรึกษาหารือร่วมกัน หรือการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น เช่นการกลับมาสนิทกันอีกครั้ง หรือความท้าทายที่ต้องเผชิญร่วมกัน เช่น การแก้ไขความเข้าใจผิด การตีความตามด้านต่างๆ ดวง โดยรวม การฝันเห็นคนรู้จักมักเป็นสัญญาณว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงทางสังคม หรือการพึ่งพาผู้คนรอบข้างเป็นพิเศษ คุณอาจได้รับความช่วยเหลือจากคนรู้จัก หรือเป็นฝ่ายที่ต้องให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์และเครือข่ายทางสังคม มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต และการตัดสินใจของคุณ การงาน หากคนรู้จักที่คุณฝันถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน หรืออยู่ในแวดวงเดียวกัน อาจหมายถึงคุณกำลังจะได้ร่วมงานกับบุคคลนั้นในโปรเจกต์ใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนรู้จักคนอื่นๆ อาจมีเรื่องการประสานงาน การขอความร่วมมือ หรือการต้องพึ่งพาข้อมูลและความเชี่ยวชาญจากคนรอบตัวเกิดขึ้น เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วง การเงิน ความฝันนี้มักไม่เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงนัก แต่อาจหมายถึงการพึ่งพาการทางการเงินกับคนรู้จัก เช่น การกู้ยืม การลงทุนร่วมกัน การแบ่งปันผลประโยชน์ หรือการช่วยเหลือด้านการเงินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับ ควรระมัดระวังเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเหล่านี้ ความรัก หากคุณฝันเห็นคนรักเก่า หรือคนที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วย อาจสะท้อนถึงความรู้สึกที่ยังค้างคา หรือการที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังประมวลผลเรื่องราวในอดีต หากฝันเห็นเพื่อนหรือคนรู้จักเพศตรงข้าม อาจหมายถึงการที่คุณกำลังมองหาความสัมพันธ์ หรือมีความรู้สึกพิเศษกับใครบางคน โดยที่คุณอาจยังไม่รู้ตัว หรืออาจเป็นเพียงการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ฉันเพื่อนที่แข็งแกร่ง เลขนำโชค การทำนายเลขนำโชคจากการฝันเห็นคนรู้จักนั้น ไม่มีหลักเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์รองรับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบทอดกันมา อย่างไรก็ตาม ตามตำราทำนายฝันของไทย มักตีความจากบริบทหรือจำนวนที่ปรากฏในฝัน หรือจากลักษณะของคนที่เห็น จากจำนวนคนในฝัน ถ้าเห็นคนรู้จักหนึ่งคน เลขเด่นคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเห็นคนรู้จักสองคน เลขเด่นคือ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง ถ้าเห็นคนรู้จักสามคน เลขเด่นคือ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม ถ้าเห็นคนรู้จักหลายคนหรือกลุ่มคน เลขเด่นคือ สอง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สาม สาม สอง จากลักษณะบุคคล ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือคนมีอำนาจหรือตำแหน่ง เลขเด่นคือ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถ้าเป็นเด็กหรืออายุน้อยกว่า เลขเด่นคือ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ถ้าเป็นเพศหญิง เลขเด่นคือ ศูนย์ สอง ห้า ถ้าเป็นเพศชาย เลขเด่นคือ หนึ่ง สี่ เจ็ด ข้อควรจำ การทำนายฝันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเข้าใจตนเอง และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต โปรดใช้วิจารณญาณในการพิจารณา
จบลงแล้วนะคะสำหรับการทำนายฝันในคืนนี้ จำไว้นะคะ ความฝันไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระยามหลับ แต่เป็นกระจกสะท้อนจิตใต้สำนึก เป็นคำเตือนจากธรรมชาติ หรือบางครั้งก็เป็นเสียงเรียกจากโชคชะตา ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ ความฝันก็บอกอะไรบางอย่างกับเราเสมอ คุณล่ะ ฝันเห็นอะไรในคืนนี้